สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ น้องบิวก็มาอยู่ในป่านะคะ ตอนนี้ วันนี้น้องบิวก็จะมาหากะนาซะนะคะ มากับพี่สาวสองคนนะคะ เดี๋ยวน้องบิวจะ พี่สาวลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องบิวจะลงไปเหมือนกันนะคะ ตามพี่สาวลงไปค่ะ นี่ค่ะ นี่คือทางที่เราจะลงไปนะคะ พี่สาวก็อยู่ตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวน้องบิวก็จะลงไป <laughs> หาพี่สาวนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตากะนาซะที่เราจะหาในวันนี้นะคะ นี่ค่ะคือต้นมันนะคะ แต่ว่าต้นใหญ่มาก นี่พี่สาวนะคะ พี่สาวก็กำลังขึ้นไปเด็ดลูกมันอยู่นะคะ นี่ค่ะ จะบอกว่าสูงมากเลย นี่พี่สาวก็ขึ้นไปแล้วนะคะ ดูวิธีการแกะกะนาซะออกจากเปลือกนะคะ นี่ นี่มันไม่นะ นี่เราก็จะหาแบบนี้แล้วก็นี่ค่ะ เอาแบบนี้เลยนะคะ พี่สาวนะคะ พี่สาวขึ้นไปเสร็จแล้วก็ลง เนี่ยค่ะ ทุกคนดูกะนาซะนะคะ เยอะมากเลย ต้นมันก็สูงมากเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่ากะนาซะนะคะ ค่ะ พี่สาวก็ขึ้นไปอีกแล้วนะคะ ขึ้นไปเด็ดกะนาซะนะคะ นี่ขึ้นไปแล้วค่ะ <laughs> บิวก็จะขึ้นไปเก็บกะนาซะนะคะ กะนาซะนะคะ ขึ้นต้นไม้กันเถอะพวกเรา จะดูแลเธอจะกว่า ค่ะ น้องบิวได้แล้วนะคะ กะนาซะ กะนาซะ นี่ เนี่ยค่ะ น้องบิวมาถึงที่กะนาซะแล้วนะคะ นี่ดู กะนาซะ กะนาซะ น้องบิวก็จะขึ้นไปอีกนะคะ เอ้ย ไปเลย พอแล้ว พอ ก็ตาลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องบิวจะให้ดูข้างในวันนะคะว่าใหญ่ไหมนะคะ โอ้ ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่น้องบิวให้ดู นี่แบบนี้แหละค่ะ กำลังดีนะคะ นี่ดู นี่เลย นี่ <laughs> ทุกคน ถือว่าเต็มกระเป๋าแล้วนะคะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องบิวกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ดู นี่เยอะมากเลย ได้เยอะมากนะคะ กะนาซะนะคะ นะคะ ดู